ดิฉันมาริซอนเนตรวงศ์จาก UFX Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับ1ใน 3 ของโลก สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของทองคำประจำวันพฤหัสที่ 18 กรกฎาคม 2556 ค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปิดลดลงที่ 16.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาทองคำแกว่งตัวผันผวนระหว่างการแถลงการของนายเบน เบอร์นาเก้ โดยในช่วงแรกขึ้นไปทำ high ใกล้บริเวณ 1,300 เหรียญสหรัฐ เมื่อนายเบอร์นันเก้พูดว่าเขาจะเปิดโอกาสให้มีการปรับเปลี่ยนแผนการยุติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าหากเศรษฐกิจสหรัฐลดลงมาค่ะ แต่ราคาทองคำได้ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วภายหลังคำกล่าวของนายเบน เบอร์นันเก้ที่ย้ำว่าเฟดอาจปรับลดลงขนาดมาตรการซื้อพันธบัตรในช่วงต่อไปของปี 2013 ค่ะ และยุติ QE ในช่วงปี 2014 ค่ะคำกล่าวของเบอร์นันเก้ทำให้เริ่มมีความชัดเจนว่าการลดขนาดมาตรการ QE จะทำภายในปีนี้ และยุติในกลางปีหน้า ถ้าหากเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตเป็นไปตามความคาดหมายค่ะ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้เล็กน้อยถึงปานกลาง จึงเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำภาพทางเทคนิค ราคาทองคำไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,300 เหรียญสหรัฐไปได้ค่ะ และก็ทำให้ราคาปรับลดลงและมีความเสี่ยงที่จะปรับลดลงได้อีก คาดว่าวันนี้แนวรับบริเวณ 1,270 1,260 1,255 เหรียญสหรัฐ และส่วนแนวต้านบริเวณ 1,290 และ 1,300 เหรียญสหรัฐค่ะ จากการวิเคราะห์จากสำนักงานข่าวคลาสสิกโกค่ะ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการเทรด สินค้าโภคภัณฑ์และอื่นที่สำคัญของโลกนะคะ สนใจศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufx.com/ts ค่ะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนทองคำวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ